กบสบายดีและสวัสดีเดอ้อ่มแม่พี่น้องเบัรสกูสุคนาบวาสเป็นพี่น้องทางฟังลาาหรือว่าสเป็นพี่น้องทางฝังไทยพี่น้องทาังต่างประเทศก็นย,นยินดีเบัรสกูสุคนเขาสูซอ,องของบัจิตอุตสมพรคือเก่าพอพี่น้องเลยกาเมื่อนี้พอพี่น้องบัจิตไหนอยู่ที่บ้านพ่นสิมเนาะกับพอดีว่ามาน้องการกับนะเขาบาตาบาแซนเพิ่นนะนะพอพี่น้องเลยกับพอดีว่ามาพาบาตามาเนาะก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพอพี่น้องก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งบาตาเพิ่นเพื่อนก็คือนะ ไหบ้ามาซื il, ้อนาในน้ำนาะพ่อพี่น้องไต่น้ำมาให้กับก็นอครอบครัวของกันนะแม่เกลี้ยงมานี่นอพพี่น้องเนาะก็คืออ่ารปรจิกใจดีใจหลายหลายนอพพี่น้องก็พอดีว่าทั้งกานาแถวแม่เพิ่นเนาะทั้งถถวแม่เพิ่นก็อยากได้พ่อพี่น้องเอยก็คือทั้งกานาหัวเพิ่นพร้อมเนาะกับทั้งพ่อเพิ่นนะนอพพี่น้องเพิ่นกาพิการเนาะเพิ่นกาไปว่าพ้นน้ำพ้นในกับลำบากนะพ่อพี่น้องก็พอดดีว่าทั้ง อ่ะพู้ใหญ่เพิ่นเป็นเห็นทั้งโซ่ของบาต้าเนาะเป็นกะว่าเฝนกคยอยากซ้อยนะพ่อพี่น้องเลยก็ดีใจเนาะบาจิกกะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอความคุ้นพู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีเฮงเด้อสาธุเนาะกับมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องกับบาจิกกะมาหอดแล้วเนาะพ่อพี่น้องมาหอดได้ก็คือฝนกระตกเนาะพ่อพี่น้องมันเห็นกันเนาะฝนกระตกพ่อพี่น้องเลยคือตกตั้งแต่เศร้าพุ่นแหละแต่มาหอดบ้านนี่ยก็อยากสวยๆนี่เนาะพ่อพี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อ,อ,อพี่น้องอ่าเดียวบ u d g e น่อสิพาอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิึงเนาะไปเบิึงใดใดหน้ามไม่นะพ่อพี่น้องเลยว่าเป็นจังใดเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง กับโอเคน้องพ่อพี่น้องก็คือทั้งนี้นะบาต้ากับบาแสนเพิ่นกับอ่าอยู่ทั้งนั้นเลยพ่อพี่น้องกับกำลังที่อ่าเฮ็ดช่วยเพิ่นเนาะกับบาจิตกับจิเข้าไปหาอ่ากับทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นแน่เนาะพ่อพี่น้องโดยกับพากันอยู่กันจั้งซี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ใหม่เนาะโดยแม่สบายดีเด้อสบายดีโด้อเด้อเดยอเด้อเด้อเด้เป็นยังไงเป็นยังไงดีใจบ่ไหมดีใจลูกรวยดีใจบ่ดีใจหลายรวยเด้อเดยอ โอ้ก็ได้เนาะแม่เนาะได้น่าสมกับที่ว่าใจอยากอยากได้เนาะก็เพื่อบรรยากาศการนั่นพะกผ่อดพักเที่มันก็คือสิ่งสะดวกกลัวเก่าเนาะแม่เนาะเออโดยก็ต้องอาการขอบุญขอบุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งบาตาได้หลายเนาะแม่เนาะโดยโดยคนร่ำคนรวยคนแม่ว่าเลยดีนี่หนย เบิ่งไปแงครับท <Styles. S 2> ุกคนเนาะหนูตัวหนึ่งเนี้ลูกก็ดีใจน้ำได้ไหมเด้อลูกก็ดีใจน้ำเพราะว่าคือชิเดะเห็นทั้งอนนถ้าพ่อกับถ้าแม่นิก่ะอ่าไปมากกับลำบากเนาะลำบากลำบากยอดอย่างยอดหอมกูมีลูกหนูบอบว่มีลูกเนาะกต่มีลูกยังเชื่อว่าเอออาศัยลูกหลานมาอ่าส่วนซูซอยเวียงงานเนาะแต่เป็นจังได้ไม่เรื่องอันนะ อ่กากันไปขายผอบขายพักไปขายอยู่บ่เดี๋ยวมันบ่มีออกเพลเดล้วบ่มีว่อ๋อมันเบิดบ่อมันง่ายอะไรกันจะได้ไปขายแบบน,นี้นะม,มีแต่ว่าแม่ได้จุกคือไว้ว่าแม่บ่มีจุกได้น่าบัดจีเลยแม่สิเฮ็ดพ่อจอนมือโกองเพชรดนั่นทิ่มบัดจีพุดไม่น่ละลูกพักอเอาไปขายบัดช่วงเดือนหกเดือนเจ็ด โอ้ดูดยดูดูได้ขายงามกับเจ้าลงให้ลงหน้าเด้ขายโอ้ดูดูแกทั้งนั่นกแกกำลังอยู่พอพี่น้องกำลังอบรมกันเด้อะประเสริฐเนอะ่ระเสริสบายดีเด้อะ่าตาสบายดีโดยูดูมด้ยินเนาะแกคือสีประมาณนี้แล้วเนาะพอพี่น้องแกมานดมกันสามคนแะทั้งนั่นก็จะเป็นสร้างแล้วไหมเม่นบอกสร้างสร้างเป็นได้ไหมว่า อ่าลูกหลานนี่ว่าจ้างเฮาจ้างเพิ่นได้แสนนึงจ้างแสนนึงบ่โอ้แล้วผู้อื่นล่ะนํา2แสนได้แล้วเาโอ้ก็อยๆกันเนาะมันยากโดยมันยากเอาขึ้นเอาลงตนี้มันนั้นลูกแม่นๆๆเฮาต้องให้อนเมันก็เจ้ามาเอาขึ้นนแม่นลว้มันักกลางคร่งได้ซื้อใหม่โอ้ นนี่เราเน้น้อยเรีนกระสรงเสนตายเบิ่งกลุเพลเพก็คือนนน้ำนี่ตะกี้นทังนะไอเตียงเพนบอกอ้ยทานเตียงได้มาโซ่โอ้จังเม็ดไหมิเม็ดลิเม็ดบอกล้านแม่เาสล้านอิมรินันก็แม่ที่ว่าว่าสล้านเนาะ พวกเท่าตาบรรใต้เรามาเคยเจาะให้ให้คนนะสองล้านเราเอานำมาน่ะมวยเนึงอมาสองล้านเรื่องของเราเมดอ่อวันนี้เรามาเบิงเลยเราบอกก้าเฮ็ดลูกกา้าเป็นนิดค,คือแบบยั้งเดี๋ยวมันเจือนมันยังเจือดดินรุ่มนั่นแล้วเจือดไม่ใช่ไหม มันเจื้อด้วยามฝนเดือนเกีดฝนตกดินกระตัดดินบดินอ้อนแล้วเฮาท่างลงไปมันจะเกลี่ยบุกุ้มโดนแล้วเจ้าเอารถอมาพูนเอาหรอวะโดยโดยโดยวัดนี้เราไม่ตั่นล้วมาลิ้นแล้ามาหาโน่เราหูจักกระเจ้าอยู่ในเมืองแต่เราเบิดธูนี่ให้แม่แม่ทูนเพิ่นอันนี้ก็เอิ้นหมื่นสาม โอ้ยพอว่าเสร็จแล้วยวนี้ก็ให้เจ้ามาเบิ้งสักก้อนเจ้าเข้ามาแล้วก็ทีให้ผัวเขาเป็นรัดเอาอยุงหันโอ้ยเขาป็รัดเอาเพื่อนมาเพื่อนก็มาเบิง้งเมื่อเห็นพ่อแม่เป็นนี้แหละเพื่อนเราบอกว่าโอ้ยแต่ว่าหมื่นสามจ้าพ่อแม่จะมาไปใส่บ่มีว่ามีเงินส่งร้าน <c oughs> อีตน้นซอยเดชพอเท่าแม่ท่าเนี่ยโอ้ยเป็นบุญค้ำบุญสู้แน่วปะได้่วา ไป่ต๊ลงยให้แม่สองล้านลูกเยโอ้หมื่นสามเด้อันนั้นเดหมื่นามบอกคือเจาะนี่นิออโอ้โดยบโดยอ๋อแต่ว่าพ่อเพิ่นมาเห็นนะนะถ้าพ่อ g r a าเมเป็นวะนี้เพิ่นได้เอาแต่สองล้านโดยของแม่ก็บควาท่นเตียงมาสงล้านของแม่ก็บมูงเล้ลูกเอ้ยอ้โดนโดนดนโดนโดนนโดมาดนโ้นนนโพนน่น ดีมุกดีใจน้ำได้หลายพอพี่น้องเอ๋พอดีว่าทางคณะถ้าพ่อเพิ่นก็คือสได้สะดวกในการปลูกปลูกผักปลูกหญ้าเนาะโซ่แม่ก็พอจะได้ขายนะเพื่อนมันเป็นแล้วแม่ที่โทรหายลูกเลยเข้าใจแม่ได้หลายเนาะก็มีปลูกอย่างแม่ปลูกมะพริกมะข่ายมะเขือมะแข้งใช่ไหมเนาะ มะเกลือมากง่ายนะครับมันพอน้ำนี่มันงามด้วยมันพอน้ำเลยมาแเป็นแบบนี้นี่นะโดยโดยโดยพชรก็คือการมันพอน้ำมันก็เกี่ยวมันก็ทุ่มมันก็เป็นลายอ่เดี๋ยวดูอพาพ่่อแมพี่น้องไปเบิ่งได้ก่อนเนาะโดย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 โอ้เนี่ยนี่เนาะพ่อพี่น้องก็เป็นได้เนาะมาเซนยังยังยังเห็นเบิ้งรึเปล่าสบายดีสบายดีสบายดีเด้อพ่อได้สบายดีเด้อโดยโดยโดยน่ากบมาเซนน่กือ เออนั่เนาะนั่ก็คือเป็นไรไหลปุ่มเนาะเพป็นแนบอยังไดรก็ห่างซ่างเป็นเดินเดินเรื่อะไรจะดวดโอ้อะไรจะด่วนวะเอออะไรจะด่วนวะคือสีประมาณนี้เนาะพราพี่น้องเลย โอ้เจ้าเปิดกินสางระจำบ้านเนาะสางระจำบ้านมัโดูออคักแรกไมคักแรกครั้งแ้วมันโอ้ยคั้งนี้้แล้วสางเทนี่เป็นร้เึ่งมื่อ้ายนแบ่ยากีจังกร่แดูเป็นจแม่เรื่องงานรถเขยนผืนบ่เดียวนี่คือเก้าแล้วยลดแม่จะว่าจะได้ลอไหมแน่เลอ ได้แห่้ก็คืออันน่ะอยู่หันน้อแม่เนาะมื่อนี้สิบปี่บ่อเนี่ยนะพอพ่อขีว่าจะเอาไปจุดใดไปจุดใดเขากลางสวนนี่เขากลางพ่วาี่อจุดเดียวเอาไปสวนไฟนี่ฮะก็จกใส่แทงนึงสวนไฟหั่นก็แทงเขาเดิม่ไกลเดียวสีพังไปได้ให้พังท่อไปบ่อเดินไปน อันพ่อฮะนี่ะจางพ่นกิ้นใสหนึ้งไรงปพี่ยก็ใส่ไปนะฮะโป้มซาลสดเนย่เลยดคนในบ้านอีนะเพราะ่าบัวในพ่อจะเห้แตกสามน่วยวะดิบบัวหนยลมนยอ๋อลมทับบ่ลมทับเลยโอ้เรียกกับล้มอยู่หักชู uh ้น oh, uh, ี่กันเนาะชู้อันเิดกบมีกินหรือว่าอมาซซยเงาหรื เมนเมนเมนวดเมียค่ะเบื no, oh, ่อน right like ้า oh, ซ <No. S 2> oh, oh. ู้เฮ็ดคิดว่าได้กะสุขสุขภาพเบาแข็งแห้งอยู่เนาะโอ้เนาะพอพี่น้องเอ้ยมันแม่ตายป้าเพื่อนก็บพวกเื่อนกัที่ตายน้ำเถอะเนาโอ้ยไปใช้ยุ่งกันนี่เลยเนาะบอก่ได้ลูกเอ้ยไม่ไปเปลี่ยนกระจิบแม่กระดิโอ้เป็นได้แม่เรื่องอาการเป็นได้เด่น้ยังเก็บอยู่บ่เด็นเก็บอยู่ฮะบุ๊ได้ซื้อยาคิดแม่อดเอ้อม คือค uhm. ืออันนาอันนาลูกประจำตัว uh ค huh ือโ wow ูกกระเพาะกระเพาะลำไส้กระเพาะลำไส้โดยเป็นนองไม้น่องนางแม่บริจีนเป็นส้มทักส้มยางแม่บริจีนได้ได้หลายปีนะแม่ขลามเอาโดยโดยแม่ไม่นี้กับฝนตกนระพาะเนาะแม่ไม่ได้กับใดทำสายไสหนึ่งไม้เมือเดียว เงินดีใจในนอนประหลับเมื่อคืนลูกมานั่งบนดีใจโอ้ท่านมระเจ้าพันโทรมาบอกแต่เมื่อคืนนี้บอกโอ้ยโอ้ใจแหงเลยดีใจแล้วเห้อง่ายง่ายสำหรับพ่อเลยเนาะพ่อเพราะว่านอกจากชินละเด้พ่อแม่ก็ไม่ขางเดียวได้เนาะกีเห็ดมือเดียวเพราะว่ามันมือเบื่อเดียวนี่คือใช่มันไรเด้บ่อยนบ่เป็ไรนี่เสียพายหนึ่งคือแขนขา ไปเลยก็เสียไปเลยเนาะแหละเนาะเสียไปเลยเนาะเสียไปเลยเด้อดีใจ่พ่อนี่สุดเลยแต่มืกล้องให้มาตาพ่อพ่อพี่้องเลยดีใจหลนดีใจหลายเนาะอเ้พราะว่าจะเาน้อมากินไหนตะกี้นี่นอนบราบเลยตื่นมาแต่สองสามโมงไันอยุ่หน้าไห้บอ๋ บมีกกับเีคคือตื่นคือตื่นดึกเท่่บเฮงบนได้ัมบกไม่ได้กอแม่ดีเนี่ยม่กระต้มไปรอขายก็ได้ขายลูกมันไปบได้มันพืชไปรอพลีหรีเลยจะเป็นบอกให้ซื้อไหมผนบอกแปลงบัได้ลูกรอแปลงบัได้นะบ่มันหั่นมันจดตันมันเลยเล็กนะลูกอเด้อเดเแบใช่อะ อ่าบักเด้อขในเด้อโอยเด้อบักเด้อขในดูจะคุื้นเ่อนเปิดมนเนาะแมนอยู่ไต้องเอาไว้ข้างในเนาะเต็มตเนี่ยตเนาะ้งางานก็มอคนนีมามาเพิ่มี่จะโอ้้อักเอาเอาคุณซอยขมันนะเอ้ต่อยกันเนาะคนละไม้คนละมือได้อีกนะค อ่าเป็นทางก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่าก็พอเป็นว่าอะไรบรรยากาศตอนนี้เนาะพี่น้องบรรยากาศแต่คืออ่าอยู่จังซี่แหละพอดีว่าอ่าเดี๋ยววันจสิภาคพเมยพี่น้องเพมสวนเนาะถางให้ทางชทางเป็นอ่าอารงุอารมุ่นี่เลยพี่น้องเลยนะอารมุ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อไปเบิ่งก่อนเถอะกีฬาสิภาคพเมยพี่น้องไปอ่าเพมสวนเพิ่นเนาะเอา พอดึงด้วยสิลบดึงไปพอ1 0โอ้โห80เนาะพอ180พอ800ฮะ8 0 80โอ้โอ้พดีเนาะเอาเสือบลงเลยพี่น้องเป็นเกลือน้ํานี่เป็นเลือน้ํา80เอาจลงเลิก18แใส่กันเถือนคือว่าดินบ่เือนสบเพื่อนโอ้มนดูมาใส่มันก็บ่อดีเกันเตือนเม็ดะ มัดเสือกเสาี่มเือกกันมาสายไฟเก่งอือดูดูกรเห็ตแบบนั้นบ่เวลาหอันนี้มายดึงสายไฟคือมานมนดโอ้เหมือนยุคเมืนยุ่ยมนแผ่เนาะ่ายเนาะอือเดี๋ยวบปงทีก็เบิ่งเป็นบุเทียนพอพี่้องเลยบางที่อยากเห็ดบางที่อยากได้เนาะอือ บรรยากาศมืนอนี้เด้อพอี่นองเด้อเฮ้ยฮักแล้วที่เ่นมันยังส่งเป่ยนไปเพลงเนอะเพลเนอะเพลงเาโดยโดยโดยก็บเป็นจังได้ไม่กินข้าวกินอะได้ามันกินกลาปองปลาลูกชิ้น ยังอยู่หกป้องนี่ยังสิเปดห้องนี่หลายดีเยหลายดีโดยแต่ว่าเรื่องเขาเรื่องน้ำนี่อานึกเขาสารนี่ยังบ่ส่งเดือนเขาได้รึโอ้โหธรรมชาติเลยก็จะกินโดนเต็มอยู่หรอกเนาะไม่ได้เปลืองเลยลูกไม่เปลืองกรได้เหักเด้อหักหักมานี่บ่บ่คุ่มปานเดเด้อนี่เนาะอันนี้กินเป็นตัวเก่าบ่นี่บ่นบ่

ดูนะจ้าสบายดีสบาดีสบายดีดูกับบริเฮียนดูดูกับบริเฮียนอยู่กับไครฮะอยู่กับเดีอยู่กับรวยอยู่ไปจะเนกับเเลยอยู่อเยวอยู่ใช้อยู่ใช้อยู่เดียวทางบัดแม่ก็เทาเท่าหูก็นัวอสันเนาะเป็นยาชิบะใช่ยาเนะชิบะใชก็ไปนะฮะเก็บเล็กเก็บยงก็ได้าปใหพี้เข้าลูกกินลูกอกเียนหนังสือลูกับผู้ชาย รูรูรูอืมจะหาไปหาเก oh, <để> ็บเด็กสิหาเก็บเด็กเสร็จทุกอ่าเห็นจะเก็บเลยคือเสียวเห็นเก็บอ๋อแต่เมื่อหนึ่งได้เท่าไรเมื่อหนึ่งมองมือกับพ่อได้แล้วลองมือกับพ่อได้ หาพันธุจิ๊บันจชื่อว่านสรงห้าใส่งหบ่ชื่อจอยมันแม่นาใส่รงหาเป็นมีสลวงโอ้เวียแม่นแล้วำปันอโดยจังได๋ก็ต้องเอกขอโทขอภัยนําหลายๆเนาะอพี่น้องก็คือภยัติของเพิ่นเนาะ่แล้วกันเฮ็ดเียกนักบ่ได้ลูกก็อกเพิ่นอยเลย่นัุอุอายุปีแล้ว สามสามสิบหกอ๋ออยู่กับใครเนี่ยอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนกับแต่ว่ามาอยู่ส่วนอยู่เพื่อนมุนเหมือนกันเพื่อนมูนอ๋ออยู่เพื่อนจักคนเนี่ยอยู่เพื่อนอ่ะเอื้อยแน่กับพี่อ้ายกับร้านแน่บโมคอยโมคอยกินเส่นกันโมคอยถือกันโมคอยถือกันแหละอ๋ออยู่ไปอยู่มั่นอ๋ออยู่ไปอยู่มั่นอยู่เพื่อนต่างเดียวอยู่แต่ว่าอยู่เพ่อย่างเดียวแต่แบบหา คอยหากินไดไรกะหากินเอง oh. แต่ว่าเขาน้าม็เขาก็ oh. ไปให้นเที่ยวไปกับเพื่อนไปหาแย่ใ้รมุดกับมุด,ดขวบมือกับมุดมัด้ง oh. แต่ว่าเรื่องเขาน้าจัาปานี้หากินเองเจ้าหน้าหากินเองเนาะแต่ว่าทั้งอันอแม่ทั้งังแม่ทั้งเอื่อยเขาขกะอยู่เ oh. ขาจ่ัเพื่อนเขาด้างกัเพื่อน

ป่าปนเนี่ดนดนดเดี๋ยวก็ช่วยอ่าบัทีก็ทุกวันเนาะก็แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะหาหากิบอะไรดกบด็กขายบ่โอ้โกิปบมันมีนวลล้วกิขายเพราะอะไรเพราะอะไรขายเพราะอะไรดู ไม่อจีเก๋อไม่จกคุ้มช่วยหรอกเนาะพี่น้องเนาะกำจีซอยเพื่นไหนกะอ่าบ่มีเงินมีค้าเนาะแต่ว่าได้ฟังเรื่องราวของเพิ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้กะอ่าเพิ่นอยู่เดียวเนาะนี่ๆเนาะบ่ถือกับเอ้ยกับน้องแน่พอพี่น้องเอ้ยจะเดี๋ยวนี้กะหาาเด็กหาลาขายเนาะอันนี้กะบ่จีกก๋อเอาเงินให้เพิ่นพอได้ซื้ออ่าของกินนี่นะพอพี่น้องนะเด้อเด้อโอเคโอเคโอ้จะคือเนี่ยนั่นเนาะพอพี่น้องแตให้ช่วต่อไปได้เด้อจังไรกะจังไรกะ คือว่าเนี่ยนากขอให้ถึงให้ต้องกันเนาะเนาะแม่เนาะโดยเอาแต่คือสีอ่ะประมาณนี้เลยนากพี่น้องกันตอนนี้กันอ่าสีฟ้าอ่ผมอยาพี่น้องมาเบิ้งอ่าบรรยากาศตอนนั้นนอยู่ทั้งทางเพิ่นนี่นะพี่น้องเอ้ยกำลังบ่กำลังอ่ะลงโอ้สีเส้นใช่ไหมสีเส้นบ่ดูสีเส้นอ่า เพงควาสมควรเนาะโดยโดยโดยไปกี่ตัวเม็ดหนึ่ง้าพันขึ้นมาสิบ้าละเดี๋ยวนี้นะไยางไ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 งกบนไม่ของไกยางขึ้นมดเลยหทนของไกยางขึ้นขนุมไขรจะเก้าก้อนหนึ่งสองพันย่างนี่งสามพันขึ้นดของเพลงเนาะพอพี่น้องเดียวนี้ด มันมีกห้อสามพนดโอ้ยมี้อสว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้สายปุ่มไหนดูดดว่าท่อแป๊บมาเป็นี้บเอาได้ใช่ใายแท้ลูกคุณสก็ิโปมน้ำได้ใช่ไดยต้องนแหมันเงโอ้ยังสีชื่อมาอีกอยู่เนาะด้หนก็ได้นะลูกเล้วกัจะได้ขึ้อนนั้นมาดิบุนลุ่มดนโางคนเล่ดูจ้างอีกดจ้างจ้างอีกเนาะ ชื yeah. ่อที่มัางที่ชอบนื้อมาทาเลมาทาน้ำยู่นี่หน่ดีฉทาชือนี้เลยบนี้เราต้มน้ำมันน้ำบนไหลออกเลยอแท่งมาแล้วก็ที่มั่งทาอ้อมน้ำกับบนไหลออกเล้ดูโดยดยโดยโอที่นั่นเห็นบอกเราอี่พุกพันนะสีพุกหรอเล่อ๋อต้คือเพลงแทนอกพอี่น้อง อ่าอยู่บ้านบัรจิดเนี่ยสี่สิบสองเซสองสองพันเจ็ดในดินบล็อกนี่ด้วยสองพันเจ็ดพูดว่าดีมันจะพันเจ็ดอ๋อคือเพลงเนางเด้งดูนี่ลูกเพลงนะโอ้แต่บ้านยาวไม่ได้เม้นพันเจ็ดโอ้มันเพลงเนาะพี่น้องของเดี๋ยวนี้เพลงเนาะโดยก็คือสี่ประมาณนี้แหละนาะพ่อพี่น้องนะนี่จะเป็นรถเข็นที่ว่าเพื่อนใส่ในการทำมาหากินของเพื่อนเนาะผืดเพลงก็บม่ได้หรอกเพราะว่ามันเก่าเลยนาะพ่อพี่น้อง มันเก่าเนาะคนก็อยากได้คนก็อยากได้อันนี้นะพ่อพี่น้องเคนอยากได้อันนี้เนาะโอ้ด้วยพุชจอดพุชจอดตันมือเลยลูกพุชจอดวะโอ้หน้าพี่น้องโอ้บูได้นี่นะนี่แตไปซื้อไม่โลดคนเราเนาะคนไข่บัได้สูงขึ้นมานได้หรอโอ้ยด้วยด้ด้วอ้ทิพทิพเอ็ดปีอยู่นี่นะลูกทิพเอ็ดปีเลยที่แม่ที พลรงนมันเบกบบได้แม่จังรอนี่ยีนทับหัวเนีเบกจนวาบินทีนี่ติีนสองเพื่ออะไรกงนี่ก็เบี้ยวเบ็ดเพื่อนเบ็ดให้ไหมนี่นะแล้วออกได้อันนี้คืออันนี้ก็ซ้ำแขงซ้ำขาของเพื่นเด้ออพี่น้องเด้อยางบบได้ยางไก่มเจ้านายเอ้ยโอ้แบบนี้น่ะแมย่างนี่บ่แบบนี้บ่ด้วยเนี้ยนี่เลยลนโอ้เนี้ยนี่เลยนี่ดดูดูดดีอันนี้แม่ก็ไปโบได้ ยางไก่ก็บรรดามันเจ็บที้เล่ไปขี้บรรมีอันนี้กโนูดิมันบรรเจ็บมันเป็นตังได้เนี่ยมันมันมันออกหมดเลยอ๋ออันนี้ก็เก่าเ่ามันเก่าว่าเก่าแล้วแต่ว่าตอนยังไม่ยังมีบุ๋นอันนี้โนูมันสูงมันบอกข้ามี้เล่เลยอันนี้ด้านหมดเลยอันนี้ด้านหมัดเนี่ยโอ้โหเจ็บไปเจ้าขายอยู่ไทยมีแต่พันสองนะอันนี้อันอยู่ลาวขายที่ื้อนึงใช่ไหมอันนี้นี่ซื้ออยู่ไทยเลยพันสองแม่ซื้อหนึ่งคิว หางอันนี้หนูเจ็บเต็มไหนตีเจ็บแล้ลูกเจ็บปวดปุ๊บนะจับได้ปะลูกจับได้ปะได้นี่น้องพ่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็เก่าปกติต้องมีนวมบ่มีนวมมีนวมเลยเออบางทีก็บโบเคยเห็นเนาะว่าอ่าเพื่นเห็ดขายใช้ชื่อช่วยใจน้องพี่น้องก็ทำโบใช้ใช้อันเล็กนี่บโบเกินสองปีกระฮักอันไม้นะลูกมันบโบแค่อันไม้นี่จะแสนปาปมันนะฮักเออๆแอบแม่ยังไหมโดอๆ นี่ได้ก็บได้เลยเก็บเก็บี่แลนี่แต่ว่าแม่อสายที่รอนั่นแล้วเลยเลยยเลยคืออ่าสีประมาณนี้แหละเนาะพอพียน้องเนาโดยตอนนี้บกอาอยู่เบนทางเนอก่น้อ ไม่ไม่แพ้โตแต่ตอนนี้ก็กำลังเนาะพี่น้องเดียวสิ่พาพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนเบิ่งผลงานของนายใหม่ได้เนาะพ่อพี่น้องเรื่องก็ไม่ก่อนมือเงาอันนี้ค่อยๆโดยกตคือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็่นกะ็คิดแล้วๆเนาะแต่ก็ะต้องอันนาเสียบใส่อันนาปักไพ่เนาะแบบนี้เนาะเด้อหนึ่งสองสาม เฮ้ยคือบุมีเสียงโอ้คือบุมีเสียงมาบ่เออไมีเสียงี่ว่าน้ำเบอไหนๆเโอ้ับ้งยางนาะอยากชื่ออยากชื่อมาเฮ็ดได้บัดนี้ชักบุได้ได้ไดุ้งใหญ่เลยโอ้พี่น้องในอ่องแห้งใช่่มไเหนนะครับ

เลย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 กะทิสีประมาณนี hmm. <S <s ้เด oh ้อพอกขนองเด้อคักปัญญังกนอนทอดเนี่ไงเรียกันประชุบทอนตักเคี้ยวเขาเลยหน้ามันชีแห้งเลยทอมหน่อยเนี่ยโอ้มันดันดันแห้งกเราเลยเลยเลยคักปัญญังน้องพกขนอง โอ้ยเดีใจมั้งดีใจมั้วโอ้คือสีน่ะปลูกพักปลูกูแย่ลายกูเก่าแบบนี้เนาะต้องพัฒนาลายขีดผูกฟังฮาโอ้โดยโดยโดยฮะแต่ก็ดีใจน้ำพอนะพ่อเด้อน้ำลายละโดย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 แตคือสีอ่าประมาณนี้เนาะพราพี่น้องเนาะสำเร็จเรียบร้อยเนาะปวดเรียบร้อยปวดแต่ก็โอ้ลายทักกูยังโอเคเนาะพี่น้องป้าตัว พอซื้อมาเห็ดอยู่ได้เนาะพอพี่น้องแบบนี้ก็ได้ได้เอบรรยากาศเนาะพอพี่น้องบรรยากาศนี่หมักหุงเนาะหมักหุงคนปลูกเองเนาะนี่ก็โอ้บรรยากาศอันน่ะคึมคึมพี่น้องเอ้ยคึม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 เนาะโออเออเออฮะเดี๋ยวบอจิกกะสีอันน่ะมาอันน่ะหาถ้าเมยแล้วกะสี่คนตัวเมื่อนี่เนาะแบบนี้ก็ได้ โดยกะเป็นจังไดงแม่ดี centimet, ด Jamie, ดใจบุ้มไหมดีใจล่ะโดยได้ดูหลายพิซูดลูกโดยโดยโดยแม่กับพ่อโดยโดยโดยกับได้อันน่ะปลูกผักปลูกหญ้ากาสบายแล้วบาดนี้เนาะสบายสะดวกโอ้โดยโดยโดยปุกพักมอสิเป็นกินและแม่ที่โทรหาลูกโดยโดยโดยนะขอบใจแม่หลายๆเนาะจังซั่นก็คือว่าเนาะแม่เนาะจังได๋ก็ขอให้แม่กับพ่อสู้ต่อไปเด้อก็ตอนนี้กัลูกกสิได้ขอตัวอ่าเมื่อเนาะ อันก็ขอให้แม่อยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะดีใจนะแม่อ่ารยวยยรดยรดยวยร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 ยรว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 ยยรดยรวยาวยอวยรยรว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 ยพวยรวยรวยนเ้อ คือน้องพ่อพ so ี so ่น้องกับทางสร้างเพิ่นก็ได้ติดตั้งได้ให้กับอนณาถาอาณาพ่อทําแม่เพิ่นเป็นที่เคียมห้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจร้ายหลายเนาะบั d g e t ก็ได้ก็พอดีว่าทางอาณาถาพ่อทําแม่เนาะก็คือสิได้อนาสะดวกสบายในการอาาปลูกพักปลูกหญ้านะพ่อพี่น้องก็ดีใจเนาะเพิ่นก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้เอ้ยเพิ่นก็อยากไล่เนาะเพิ่นกับกับคนอื่นเนาะพ่อพี่น้องบั d g e t ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีร้ายหลายเด้อเนาะที่ว่า ฝากเงินฝากคำมาทางอนาบาต้าเนาะให้เป็นสะพานบุญให้่บาตา้าด้ำเนินการสื่อใดมาให้กับอนาสะพ่อสะแม่เพิ่นเนะเาะขอให้อนาู้่หญ่ใจดีเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อคมเจ็บจะได้คมไข่จะมีพัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะขอให้จเจริญรุ่งเรืองในหนาที่การงานเนาะสะผลสำเร็จทุกหนาที่เนาะพอาะไ่ต้องซาถูกเนาะกับมื่อนี่กับเบ้จิกกับ ยินดีน้ำเพิ่นน้องพ่อพี่น้องได้พาผมเห็นพี่น้องเนาะติดตามภับสมบึงบรรยากาศอ่าภายในเมื่อนี้นะพ่อพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าทางมามาเมื่อนี้กับผลกับอ่าตกะโต๊ะในน้องพ่อพี่น้องตกะผอยๆแน่กับมาอ่าเสร็จไรกับผลจากตกคู่มือพี่น้องเอ้ยโดยโดยกับโอเคน้องพ่อพี่น้องเดียวบัตจิกเกอร์ขสิได้ขอตัวนะเดินทางอ่าไปต่อได้แล้วน้องพ่อพี่น้องจั่างไรก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามภับ z มเนาะ อยาให้กำลังใจบัจิตเนาะพ่อพี่น้องและบุกดข่ามโฆษณาบัจิตบัจิตก็ต้องกราบขอบุญขอบุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีเฮงเบื้องสุขสุขคนเด้อท่านนี่เนาะพ่อพี่น้องบอัจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี